สวัสดีครับพวกผมเลยนะครับช่างบินรถมือสองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู Toyota Revo คันนี้นะ คันอยู่ที่ข้างหลังผมนี่ครับ ตามที่ว่าคอมเมนต์เขามานะครับ อยากจะดูคันนี้เนาะผมก็มารีวิวให้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับ อยากจะดูคันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมไปหา รุ่นไหนมาก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้เนาะ นะครับคันนี้เป็นคันสีขาวนะครับรถอยู่เพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับ นะครับ เนาะเพื่อขอเป็นกำลังใจในการหารถนะขอกำลังใจโดยการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้คนละหนึ่งก็พอนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถมาให้อีกนะครับไปเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนิดนึง อ่าเดี๋ยวผมนะครับจะขอถ่ายรอบๆคันก่อนนะครับคันนี้นะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะคันนี้เป็นล้อซิ่งนะครับเนี่ยนะแต่ว่าเป็นรถเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมนะครับ แต่ว่าแต่งภายนอกเอานะ นะครับนี่นะสวยเลยทีเดียวนะครับคันนี้เข้าทรงจัดทรงมาสวยเลยนะครับคันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะนะครับ ตามเล่มนะ เป็นรถมือเดียวนะครับ ปิดมาแล้วก็มาขายเนาะ นี่นะเป็นรถ เจ้าเดียวนะครับในนี้นะครับ ก็คือปิดออกมาแล้วก็มาขายเลยนะ คันนี้ นะครับ จัดทรงสวยนะคันนี้นะครับนะรถเป็นป้ายเพชรบูรณ์นะครับ บหหนึ่งหกสามสี่นี่นะครับ ตามเล่มเลยครับ เล่มนี้เลยนะ สามารถโอนได้นะ อันนี้เจ้าของรถก็บอกว่านะครับ ถ้าเครดิตดีนะ สามารถฟรีดาวน์เลยนะครับ ออกรถโดยไม่ต้องดาวน์นะ สามารถผ่อนได้เลยนะครับ นะจัดได้เต็มนะ เดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกทีเนาะนะครับ นี่นะเขาจัดทรงมาสวยนะคันนี้นะครับ นี่นะ ล้อซิ่งนะคันนี้ มีล้อเดิมให้ด้วยนะครับ สวยๆเลยครับ จัดทรงมาเข้าเข้าทรงพอดีนะ เดี๋ยวของดูช่วงล่าง นี้นะ ภายนอกสวยเลยครับคันนี้นะครับ ไม่มีรอยช้ำนะครับ ไม่ชนนะครับ ไม่จมน้ำนะคันนี้ สภาพใหม่ใหม่ๆเลยใหม่กิ๊กเลย ครับนี่นะ อ่า แม็กครับแม็กแต่งเข้าทรงมากนะคันนี้ ประมาณนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ นี่เขาเพิ่งต่อทะเบียนมานะครับนี่นะสองห้าหกห้านะ นะครับ แจ่มๆเลยครับ เดี๋ยวขอดูฝั่งคนคนนั่งข้างก่อนนะ อ่า ครับเปิดประตูมาก็ คันนี้นะครับ ออกโทนดำนะครับคันนี้นะ อ่า ยังเป็นเดิมๆอยู่เลยนะครับคันนี้นะ ยังไม่ได้แต่งอะไรมากมาย ยังเป็นออกเดิมๆอยู่เลยด้วยซ้ำนะครับคันนี้ นะ นะคันนี้สวยๆเลย เดิมๆบางนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูข้างหลังหน่อย อืมใช้งานใช้งานได้ นะครับ เป็นโทนสีดำๆนะ อ่าข้างหลัง รถใหม่เลยคันนี้ อืม ฝั่งคนนั่งข้างก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เปิดแคปได้ด้วยนะ อ่า ครับนี่นะ อันนี้เปิดแคปได้ด้วยครับ เดิมๆนะครับเหมือนใช้น้อยมากนะครับวันนี้ นะ โอเคครับนี่เดี๋ยวขอปิดก่อนไปดูฝั่ง ฝั่งคนนั่งข้างนะ ทีนี้ไปดูฝั่งคนขับบ้างนะครับ รถสภาพใหม่มากนะคันนี้ อืม เพื่อนอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันบ้างครับ นี่นะ ประตูมาก็จะประมาณนี้ครับ เป็นโทนสีดำนะครับ ข้างในนะ นี่นะ รถใหม่มากอะเดี๋ยวพอมา เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู โอ้อันนี้ แต่งท่อซิ่งมาด้วยนะ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ ดีเซลนะคันนี้นะครับ ไมล์อยู่ที่แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบสามนะครับคันนี้นะ โอเค อืม เกียร์ไม่หลุดไม่หลวมอยู่แล้วนี่มันของใหม่เนาะ โอเค คันนี้เนี่ย พร้อมโอนนะ คันนี้ก็คือ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะหรือเพื่อนๆนะครับ อยากจะขายรถนะครับ ก็มีกลุ่มซื้อขายเดี๋ยวผมจะแปะ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นกลุ่มซื้อขายในไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้เนาะ ก็อย่าลืมนะครับ ขอกำลังใจโดยการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ เพื่อเวลาผมจะมาหารถคันใหม่ๆเนี่ยมาให้เป็นมารีวิวให้นะครับ ก็ต้องการกำลังใจนะครับโดยการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้หนึ่งครั้งนะครับนะ โอเค เพื่อไม่เสียเวลาผมไปหาคันอื่นก่อน ยังไงกดกระดิ่งไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ